สวัสดีค่ะ Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆจ้า ทักทายทุกคน กินอะไรจ้าเย็นนี้ ส้มตำแครอทจ้ะ ไข่ต้มแล้วก็มีไก่ทอดนะคะ ทุกคน มาจ้ะ กินด้วยกันนะจ้าเพื่อนๆน่องไก่นะคะ แล้วก็มีอกด้วยเนาะ นี่ค่ะ เป็นไก่ ไก่ทอดหาดใหญ่จ้า มาทานด้วยกันนะจ้าทุกคนจ้า มีข้าวเหนียวด้วยจ้าวันนี้ อืมจัดมุมกล้องไม่ได้สักทีนะพี่น้องเพราะอะไรตรงนี้แสงมันลงมาตรงหน้าผากพอดีนะคะ โอ้โห พี่น้องจ๋าแสงก็แบบว่ากระทบ <laughs> มากินมือจ้ะทุกคนนี่ค่ะอ่าตำแครอทนะคะเนาะตำแครอทใส่อะไรคะมีสายบัวมีอะไรก็ใส่ลงไปนะจ๊ะโอ้โหทุกอย่างอืมมาชิมให้ดูนิดนึงจ้ะอืมสลัดทุกคนอืมชอบไก่ทอดหาดใหญ่ ไม่ค่อยมีแป้งเยอะค่ะเพื่อนๆ แป้งน้อยค่ะ อร่อยมาก อืมแซ่บสลัดสดมาก อืมอืม ไข่ต้มทุกคน คำหนึ่งเลยจ้ะ อืม สลัดทุกคน สดมากเลย ซื้อมาเมื่อวานนะคะ อือหือสด ซื้อมาจากบิ๊กซีสดมาก อืม ข้าวเหนียวไก่จ้า อืม อร่อย ไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยมาก นุ่ม อร่อยกำลังดี อืม อืม สลัด ตำแครอททุกคน อืม อืมผักชีลาวจ้ะ อืมแซ่บอกไก่พี่น้อง อืม อันนี้สี่สิบบาท สี่สิบบาทแล้วน่องเนี่ยน่องนี่ยี่สิบนะคะทุกคนยี่สิบ อืม ตำแครอทนะจ๊ะ ใส่อะไรคะทุกคน ใส่ถั่วด้วยนะ อืม อืม อร่อย ทุกคน ตำแครอทใส่ ถั่วฝักยาวใส่สายบัวนะจ๊ะ อะไรที่แบบว่ามีในตู้เย็นนะคะ ทุกคนจ๋า ก็ใส่ลงไปจ้ะง่ายๆนะจ๊ะทุกคน อืม สลัดอร่อยมากกรอบ อืม อืม ทุกคน อือหือข้าวเหนียวถุงหนึ่งอิ่มเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะขอนั่งทานตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ มาชิมให้ดูนิดนึง ข้าวเหนียวหมดห่อหนึ่งไก่หมดไปน่องหนึ่งนะคะ โอ้โห ทุกคนวันนี้ก็ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มากินข้าวเป็นเพื่อนนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ถ้าเผื่อเพื่อนชอบวิดีโอนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ลาไปก่อนค่ะ เจ้าเจ้า